กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่ห้าสิบเจ็ดครับ มาใหม่ๆสวยๆเลยครับ รายการละสามร้อยบาทครับ บูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อว่านเก่าๆมันๆเลยครับ ด้านหลังโรยแร่ครับ รายการที่สองครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่สามครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันมันฉ่ำฉ่ำเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีครับ บุเงินครับ หลังรอห้าครับ บุเงินเก่าครับ เลี่ยมเก่าครับ กรอบแตกลายงาเลยครับ รายการที่ห้าครับ เป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่หกครับ เป็นรูปหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ พิมพ์พระสังกระจายครับ สังกระจายพุงพุ้ยครับ อิ่มไม่มีอดครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อว่านเก่าๆค่ำๆเลยครับ หลวงพ่อทวดนิรันตรายครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ รายการที่แปดครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ ลักเก่าๆมันๆล่อนๆเลยครับ รายการที่เก้าครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ น่าจะเป็นรุ่น เอ็ม สิบหก ครับ ใส่ตลับพร้อมของบูชาเลยครับ รายการที่สิบครับ เป็นกุมารทองครับ หล่อโบราณครับเนื้อโลหะครับ จานอักขระเลขยันต์ทั้งทั้งองค์เลยครับ เจ้าของน่าจะเลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองมาก่อนครับ กุมารทองครับ กุมารทองดูดลกครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ คาบกุเลยครับ มีคาบกุปกคลุมทั่วองค์พระเลยครับ เนื้อเก่งๆเลยครับ เก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับเนื้อโลหะครับ เก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มๆแน่นๆนวลๆเลยครับ มาพร้อมตลับอันสวยงามครับฝังเพชรฝังพลอยครับ พร้อมของบูชาได้เลยครับ ราคาจับต้องได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สิบสี่ครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลทิมครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับเนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อว่านเก่าๆเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ น่าจะเป็นพระยอดธงครับหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ ออกเนื้อพายเงินเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับ ใต้ฐานฝังตะกรุดครับน่าจะเป็นตะกรุดเงินเงินครับ ตะกรุดเงินครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ เนื้อโลหะมันๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ มีเม็ดไข่ปลาด้วยครับ เนื้อนวลนวลเลยครับนุ่มๆเลยครับ ด้านหลังปั๊มหมึก ตายางรูปเจดีย์ครับมวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มเลยครับเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับหนึกนุ่มครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ ใส่ตลับพร้อมของบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อมันมันแก่งแก่งเก่าเก่าแตกลายงาเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพรครับเขตอุดมศักดิ์ครับ ด้านหลังเป็นราชรถครับปีพศสองสี่หกหกครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับเด็ดทุกองค์ครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อโสธรครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ ปีพศสองพันห้าร้อยครับ หลวงพ่อโสธรเมืองแปดริ้วครับฉะเชิงเทราครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับสี่เหลี่ยมประภามณฑลครับหลวงปู่สุขครับ เหนือชินตะกั่วครับ ออกชินเงินเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันๆช่ำๆเลยครับ สวยงามเย้ายวนใจเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ สวยสวยคมคมมันมันเลยครับ รายการที่สามสิบครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่งๆเลยครับเก่าๆค่ำๆเลยครับ เก่าได้อายุครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับเนื้อมันๆเลยครับ เนื้อผงเก่าๆแตกลายงาเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระปางลีลาครับหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วพิมพ์สองหน้าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ มีคราบกุเลยครับ เลี่ยมเก่าครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับข้างเม็ดไข่ปลาครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับด้านหลังปั๊มหมึกตายางครับรูประฆังครับ อยู่ในตลับพร้อมของบูชาเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันๆเลยครับ มีคราบน้ำทองเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อฉ่ำๆมันๆเลยครับหลังกระดานครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับใส่ไข่สองฟองครับนุ่มๆมันๆเลยครับ รายการที่หนึ่งครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ รายการที่สองครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับ วัดบ้านไร่ครับจังหวัดนครราชสีมาครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ วัดแจ้งนอกครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองครับ เหรียญคมคมเก่าเก่าเลยครับสภาพใช้ครับ รายการที่สามครับเป็นรูปหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับ อยู่ในกระเช้าครับเลี่ยมกรอบพลาสติกครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆมันๆเลยครับ รายการที่ห้าครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันครับ ปีพศสองสี่หกเก้าครับเหรียญกะไหลทองครับ เหรียญที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถครับ รายการที่หกครับเป็นรูปหล่อโบราณครับ หลวงพ่อเขียนครับ ธรรมลักขิโตครับ เมืองชาละวันครับจังหวัดพิจิตรครับ วัดถ้ำขุนเนนครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับตัดช่อเลยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงพ่อหลิวครับ วัดไร่แตงทองครับเมืองส้มโอหวานนครปฐมครับ รายการที่แปดครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ อยู่ในตลับครับ เก่าๆเลยครับพลาสติกเลือนลางแทบมองไม่เห็นองค์พระเลยครับ ใต้ฐานตัวทอครับ รายการที่เก้าครับ เป็นเขี้ยวครับ จานอักขระเลขยันต์ทั้งตัวเลยครับ จานอักขระเลขยันต์ทั้งเขี้ยวเลยครับ มีสอง มีสองอันครับ ดูแล้วหน้าเข้มขังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปครับ พี่ๆน้องๆสนใจแคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ เด็ดทุกองค์ครับ ขอบคุณครับ